นายอนุชา บูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า พรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพิ่มเติม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือพรก.เงินกู้ ห้าแสนล้านบาทนั้นมีการกำหนดแผนการใช้เงินกู้อย่างชัดเจนโดยการใช้จ่ายต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ภายใต้แผนงานหรือโครงการตามบัญชีแนบท้ายพระราชกำหนดซึ่งประกอบด้วย สาม แผนงานได้แก่แผนงานหรือโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า วงเงิน สามหมื่น ล้านบาทเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการแพทย์และสาธารณสุขการวิจัยและพัฒนาวัคซีนภายในประเทศแผนงานหรือโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเยียวยาหรือชดเชยให้แก่ประชาชนในทุกสาขาอาชีพผู้ประกอบอาชีพและผู้ประกอบการสามารถดำเนินธุรกิจได้ต่อเนื่องแผนงานหรือโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า วงเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทเน้นการจ้างงานกระตุ้นการลงทุนและการบริโภคพร้อมยืนยันว่าการออกพรก.เงินกู้ ห้าแสนล้านบาทในครั้งนี้จะส่งผลให้ประมาณการสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี อยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบแปดจุดห้าหก และยังคงอยู่ภายใต้กรอบวินัยทางการคลังสำหรับพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือพรก.เงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาทนั้นคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติโครงการแล้วจำนวน สองร้อยแปดสิบเจ็ด โครงการรวมวงเงินทั้งสิ้นกว่า แปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทส่งผลให้ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีอัตราตัวเลขที่หดตัวในปริมาณที่ดีกว่าที่หลายหน่วยงานคาดการไว้ นอกจากนี้วงเงินกู้ส่วนที่ยังเหลือรัฐบาลจะเตรียมการที่จะออกมาตรการเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจอื่นๆ เช่นโครงการคนละครึ่งระยะที่สาม โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ และโครงการช่วยเหลือประชาชนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและประชาชนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ อภิสิทธิ์จันเต็มรายงาน